เราก็ต่อด้วยความสุขอีกหนึ่งความสุขละกัน แต่ว่าไทยรัฐทีวีเราจัดให้กับรายการเด็ดดวงของเรานะคะจัดจ้านย่านวิภาได้พิธีกร
อืม จ้ะ อืม
3 คนสุดแซ่บจริง ๆเลยนะคะนี่เลยมีคุณหญิงรฐานะคะมีคุณเกณฑ์แล้วก็มีนี่เลยคุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยตัวพ่อตัวแม่ในวงการทั้งนั้น
ใช่เปิดตัวไปแล้วเมื่อวาน ค่ะ จ้ะ
เริ่มกันที่คุณหญิงรฐาดีกว่านะคะ ก็มีประเด็นหลากหลายเนาะแต่ล่าสุดประเด็นดราม่าจีนี่ 2021 ราตรีค่ะหลายคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกันกับจีนี่
อืม
2002 ราตรีในเวอร์ชั่นที่คุณหญิงเนี่ยนะเป็นหนึ่งในสมาชิกในตอนนั้น
เออ ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของหญิงเองเนี่ยเผยกับสื่อนะ สื่อว่าแก้มเดอะสตาร์น่ะได้ยกหูโทรหาพูดคุยถึงเรื่องนี้แหละหญิงเองก็ได้ให้กำลังใจผ่านแก้มไปถึงน้องๆทุกคนเลย
อืม
แล้วก็ให้มองเป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
เพราะว่าเพลงเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ตามยุคตามสมัย อย่าไปยึดติดกันเขาว่างั้น
อืม
ส่วน plan แต่งงานค่ะ หลังถูกแฟนหนุ่มตุลคุณตุลเซอร์ไพรส์นี่บรรยากาศโรแมนติกมาก
อา คลิปนี้เนาะโอ๊ย
หลายคนพูดถึงมันดูแบบเรียบๆแต่ว่ามันแบบความรักอะ
ค่ะ ใช
ด้วยความจริงใจจริงๆ
่ อิ่มเอิมใจ
ก็เลยคนนี้แหละเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงนะคะ เธอก็อัปเดตงานให้ฟังนะ ว่าตอนนี้จัดงานไปแล้วบางส่วน แต่ว่าเรื่องฤกษ์ดีนั้น ก็กำลังจัดการอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอดูโควิดนิดนึงแล้วกันไปฟังเสียงกันค่ะ
ค่ะอืม
ถึงแม้ว่าเรื่องแต่งงานมันจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดอะค่ะแต่ว่าการมี moment ของการขอแต่งงานอะมันเหมือนกับ มันเป็น official ความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันคือการกระทำที่มันมากกว่าคำพูดแล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเขาแบบเหมือนแบบ เหมือนให้เกียรติเราอะไรเงี้ยได้ฤกษ์ค่ะแต่ว่าก็ หมอดูก็ยังไม่ให้บอกฤกษ์เป๊ะๆแล้วก็บวกกับเรื่องโควิดด้วยค่ะแต่ว่าสถานที่ได้แล้วประมาณ กลางปีไปแล้วค่ะเลยพฤษภาไปแล้วตอนแรก plan กันว่าอยากจะพฤษภาแต่ว่าดูแล้ว moment ช่วงพฤษภาก็ยังยากอยู่สำหรับการจัดงานแต่งงานก็เลยเราก็เลยผลัดออกไปอีกสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะรอได
อ๋อนะก็วาง้แผ
อืม
นต่างๆไว้บ้างพอบางส่วนคุณผู้ชมค่ะที่ก่อนรายการนี้เขามีความรักนะ
ใช่ อืม
อีกหนึ่งสาวก็มีความรักเหมือนกัน คุณเกรซ
ค่ะ
กาญจน์เกล้าคนนี้โอ้ยแฟนหนุ่มเขาคุณนิก
คุณนิกหล่อมาก
แท็กว่าไง
คือเมื่อวานดิฉันไปเนี่ยฉันก็แซวบอกว่าเธอฉันเห็นวันเกิดเธอเนี่ยเธอให้ทุกคนหอมแก้มแฟนเลย
เออ <laughs>
นางบอกว่าเนี่ย
ห่วงเหรอ
ถ้าเจอพี่นักข่าวหนูก็ให้หอมเหมือนกันเรียงคิวมาเลยเกรซบอกแบบนี้
เขาใจดีเขาสปอร์ตคราวที่แล้วจัดงานวันเกิดให้อ่ะคุณดูดิฉันคิดว่างานแต่ง
โอ้ ใครก็ได้หอมอ่ะเออทั้งงานอ่ะ
เขาอลังการเซอร์ไพรส์ขนาดนี้วาเลนไทน์ปีนี้อย่าให้พล่องนะจ๊ะว่าไงจ๊ะเกรซ
โอ้โห
วาเลนไทน์เนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ยอีก2 วันยังหาที่ลงไม่ได้เลยอะยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็บอกเขาแล้วว่าถ้าไม่กินที่ไหนถ้าไม่หามาหาที่กินไม่ได้ก็มานั่งกินชาบูกันที่บ้านดิฉันกินชาบูกันที่บ้านดิฉัน กับครอบครัวดิฉันมันก็เป็นวันของความรักเหมือนกัน
อ่า
ฮันแน่ฮันแน่ ก็ลงตัวค่ะถือว่าลงตัวเลย เป็นเรื่องของอนาคต อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่
นี่โบ๊ะบะนะคะ
ค่ะก็รอติดตามแล้วกันนะคะกับจัดจ้านย่านวิภาของเธอคนนี้เกรซ
อืม
กาญจน์เกล้าปิดท้ายดีกว่านะคะคุณเจอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองค่ะเปิด
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใจเกี่ยวกับผลกระทบโควิดที่ทำให้งานร้องเพลงเนี่ยหดรายได้นะหายเขาบอกว่าหายเป็นล้านพี่แจ๊ค
ค่ะ โอ้ก็นางงานโชว์ตัวเป็นหลักอ่ะอืม
ใช่คุณผู้ชมค่ะจนต้องเอาเงินเก็บเนี่ยออกมาใช้ละช่วงเนี้ยซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจนะว่าทุกคนน่ะก็ได้รับผลกระทบหมดแหละก็ไม่ต่างกันแต่ว่าคุณอ๊อฟเนี่ยก็หวังนะว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นสักทีนะครับ
ค่ะ
โควิดเหรอคะ โอ้โหนี่บอกเลยว่าเอาบุญเก่ามากินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแทะฝาบ้านแทะฝาบ้านกินแล้ว อู้พี่ พี่เยอะเยอะเยอะคุณพี่เสียหายเลยเสียหายเลย พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยครั้งที่สองมันทำให้เรามีสติมากขึ้น หมดบุญค่ะ ก็คือบอกตรงว่าขอหมดบุญตรงนี้
แน่
แหมก็เกินไปไม่หมดบุญหรอกเดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายเดี๋ยวก็มาสนุกสนานกันใหม่พี่อ๊อฟอย่าหมดกำลังใจเนาะพี่แจ็คเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนเรื่องแฟนนะคะโอ้เมื่อวานนักข่าวถามนางตอบเสียงสูงเลยไม่มี
ค่ะ
โอ้โห
เออ
น่าสงสัยและไม่มีเสียงสูงเนี่ย
ยายหญิง
ยิ่งเสียงสูงเท่าไหร่เนี่ยพิรุธมากเท่านั้น
ยายหญิงเดินมาบอกว่ามีนางก็เถียงกันตรงนั้นแหละค่ะ
ค่ะ อ้าว โป๊ะแตกซะงั้น
โอ้นะคะเอาเป็นว่าติดตามจัดจ้านย่านวิภานะคะใครไม่จัดเราจัดแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ